ขอความกรุณางดสปอย เพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหน ต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
พนันกัน
เร็วหน่อยนี่มันฝ่ายเดิมพันสองพี่น้องไปแล้วไปแล้วใกล้เริ่มแล้วเร็วเร็วหมดหน้าตักเลย
พี่น้องวิญญาณทั้งหมดลงหมดหน้าตักเลย
เข้าลงด้วยเข้าลงด้วย
ลงป่า
ถ้าเดิมพันฝั่งพี่น้องหมดเหมือนกัน
ฝั่งพี่น้องคือฝั่งที่ไม่ใช่ฝั่งเรา
ใช่
น้ำหน้า ลายังไม่เห็นด้วย
ห้องรับรองยังดี
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สนามประลองสมุทรการแข่งประลองวิญญาณสองต่อสอง
นี่เดี๋ยวสู้ใต้น้ำ
สนามประลองสมุทรแตกต่างอย่างที่คิดเลย
ในน้ำจริงเหรอ
หรอ
ไม่รู้ว่าวิธีการต่อสู้ของที่นี่ต่างกับเรามากแค่ไหน
พี่ซานท่านให้พวกเรามาสู้กับวิญญาจารย์สมุทรเหตุใดจึงให้เพียงเจ้าอ้วนกับเซียงเซียงเข้าร่วมการแข่ง เจ้าอ้วนโอ้อวดซะไม่มี โอ้ย ปวดหมอง
หากพวกเราลงแข่งร่วมกันอาเตตาสำนักวิญญาณยุทธที่ให้สองคนนั้นเข้าร่วมการแข่งคือการแข่งระดับห้าสิบในระดับเดียวกันเจ้าอ้วนต้องแกร่งกว่าคนอื่นแน่ที่สำคัญพวกเขาบินได้ไม่มีทางเสียเปรียบในสนามสระน้ำหรอก
พี่ซานที่ได้รอบคอบถึงป่านนั้นเชียว
ผ่านการจับสลาก
เป็นสระน้ำ
ได้ผู้เข้าแข่งขันในวันนี้เรียบร้อยแล้ว หงเสียงผนึกกำลังสู้กับพี่น้องวิญญาณสมุทร
หงเสียงผนึกกำลังเหรอเจ้าอ้วนช่างยอตัวเองเก่งจริงๆนะ
เจ้าระวังคำพูดหน่อยโดยเฉพาะอยู่ต่อหน้าเซียงเซียงไม่งั้นเขาได้สู้กับเจ้าแน่
แหม เหงือ วางใจเถอะ ถึงข้าจะเหน็บแนมเขาแต่เขาก็เป็นเพื่อนข้า
ต่อไปเราจะขอแนะนำผู้เข้าแข่งขันทั้งสองฝ่ายนะครับ
วิญญาณยุทธแมวน้ำระดับห้าสิบ
ผู้ท้าก็รู้พี่น้องวิญญาณสมุทรคือคู่ฝาแฝดชนะสี่รอบติดถ้าชนะอีกรอบก็จะได้คะแนนสะส สมเพิ่มจากการชนะ ข้าคิดว่าการแข่งขันครั้งนี้พวกเขาต้องทุ่มสุดกำลังแน่นอน
ฝาแฝดเหรอวิญญาจารย์สองคนนี้ ท่าทางจะรับมือไม่ได้ง่ายๆความรู้ใจของฝาแฝดผสานวิญญาณยุทธได้ง่ายที่สุด
ทำไมล่ะ
ไปเฉินเสี่ยงวิญญาณยุทธนกแอ่นหางแหลมระดับ สี่สิบห้า มาหงจิ้นวิญญาณยุทธอัคคีพญาหงส์ระดับ ห้าสิบเก้า
น้องเป็น
เสียง นี่คือการประลองสนามราชใช่ไหม
ประมาณ
ไม่ต้องกลัวนะข้าจัดการเอง
ครั้งแรกที่หงเซียงผนึกกำลังมาร่วมลงแข่งที่สนามประลองสมุทรของพวกเรานะครับอยู่ต่อหน้าพี่น้องวิญญาณสมุทรที่แข็งแกร่งคงต้องพยายามมากแล้วต่อไปขอให้ทั้งสองฝ่ายเปิดวิญญาณยุทธ
แมวน้ำมาละ เจมีเขาด้วยว่ะ
แมวน้ำน่ากลัวมากดูดิ โอ้ยกองเชียร์เขาเยอะมากว่ะเก้าสิบ
นั่น ไม่นึกว่าเป็นวิญญาณยุทธอัคคี น้ำสยบไฟนี่มันหาที่ตายชัดๆเลย
จะขอบอกกติกาการแข่งขันเป็นครั้งสุดท้ายผู้ร่วมประลองหากออกนอกเขตสระวิญญาณยุทธถือว่ายอมแพ้หรือสูญเสียความสามารถก็ถือว่าแพ้นับถอยหลังสาม สอง หนึ่ง เริ่มประลองณบัดนี้
อย่าบุ่มบามเขามีวงแหวนวิญญาณที่ดีที่สุดไม่ง่าย
เลย
เฮ้ย เฮ้ย ทักษะวิญญาณที่สองเพลิงอัคคีพญาหงส์ เฮ้ย ย่า
เอาน้ำดับไฟอ่ะ
ทักษะวิญญาณที่สามคลื่นคลั่งสาดซัด
รอพวกเจ้าโจมตีอยู่เลยเย้
โอ้โห
โอ้โห
คือเปิดเวทีไปแล้ว
เจ้าไม่นึกเลยว่าเปลวไฟของเขาจะไม่กลัวน้ำ
เจ้าโง่ทั้งที่หลบได้ดันเลือกไปปะทะ
กลัวว่าเจ้าอ้วน คงอยากอวดต่อหน้าเซียงเซียงนั่นแหละ
มันเป็นไอแล้วเห็นตัวเขาปะน่ะ เหมือนเดิม เอาเลย
อุณหภูมิเปลวไฟ มันอยู่แนบชิดผิวหนังมันลดน้อยลงเลย
ตายแล้วโอ้ยทรมานจริงๆข้าตอบแทนเก๊กหล่อขนาดนี้เลยเหรอ
เขาเสียพลังไปเยอะแล้วอย่าให้โอกาสเขาได้พักเลย ทักษะวิญญาณที่ห้าผลสอนปีศาจ
ว้าว
ทักษะวิญญาณที่ห้าของสองพี่น้องใช้สู้ศัตรูทางธรรมชาติโดยเฉพาะวิญญาณจารย์กลางเวหา
แย่แล้วเจ้าอ้วนเสียพลังวิญญาณไปเยอะมากตั้งแต่แรกจะทนไม่ไหวแล้ว
หนูก็ไปใส่เต็มซะแล้ว
ข้าไม่มีเวลาใช้ทักษะวิญญาณ
จะโชว์สาวซะแล้ว
เอ๊ะ
เอ้า
เสียงเสียงทำอะไรอ่ะ
ไม่โดนเหรอ
น้องเร็วอยู่แล้ว
เสียงเสียง
เร็วเหลือเกิน
บาด หลบได้ไงอ่ะ
นางกำลังช่วยคุ้มกันข้า ให้ข้าผลาญฤทธิ์นะ เฮ้ย ฮึ เย้ ย่า
ตรงเวลาเนาะ
ใช่
ทักษะวิญญาณที่ห้า ผลดาวตกพญาหงส์
ถ้าเปลวไฟทั้งหมดของเขาตกลงน้ำน้ำก็จะเดือดเราอยู่ต่อไม่ได้แน่ มา
โอ้ภาษาแล้วอ่ะ
ภาษาวิญญาณยุทธพันธะมังกรเล่นน้ำ
มังกรเล่นน้ำว่ะ
ภาษาวิญญาณยุทธ คงไม่สวยขนาดนั้นมั้ง
โอ้โหมังกร
แรงดูดแกร่งมาก
โอ้สวยแล้วอย่าว่าแต่ชนะเลยปกป้องตัวเองยังยาก
ลองดูนี่หน่อย
พูดถึงพร้อมกันเลย
ลองดูนี่
เจ้าอ้วนเลิกอวดดีเรายอมแพ้เถอะ
กระดูกวิญญาณแขนขวาเปลวเพลิง หัวระเบิดพญาหงส์
ฝีมือแค่นี้เนี่ยนะ
เฮ้ย
ฮะ
มังกรเล็กลงแค่ครึ่งเดียว ยังทำลายทักษะของพวกเขาไม่ได้อยู่ดี
เกรงว่าเจ้าอ้วนจะแพ้แล้ว แต่ว่าน่าแปลก สีหน้าของสองพี่น้องทำไมถึงดูไม่ดีขึ้นเลย
น้ำมันร้อนเหรอ
เจ้าเป็นไงบ้าง
ไม่ต้องเลื่อมใสพี่พี่เป็นแค่ตำนาน
ฮะ
หยุดความขี้ขี้อวดลงนิดนึงเท่มากเลย เอ๋ดีดนิ้ววะ
ไม่ถือว่ามันจะแตกได้
ข้าใจดีให้ทุกคนได้อาบน้ำอุ่นฟรีๆนั่นเนี่ย
โอ้โห พี่น้องวิญญาณสมุทรกลับแพ้ซะแล้วพวกเขาได้เปรียบอยู่เห็นเห็นแท้
เขาชนะได้ยังไง
อะไรเนี่ย
ข้าเองก็ไม่รู้แต่ข้ามั่นใจว่าไม่ใช่โชคช่วยแน่ ลองไปดูกันเถอะ
โอ้ย โอ้ พิธีกรล่ะ พิธีกรล่ะ
อยู่นี่เออคือ
ประกาศผลการแข่งขันซิพวกเขาสลบแล้วเราชนะ
อ๋อใช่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 เฮ้ยจะ ผลการแข่งขัน หงเสียงผนึกกำลังชนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ข้ารักษาได้คนเดียว
รักษาได้คนเดียว
ขอโทษพวกท่านด้วยนะข้าเล่นแย่นิดหน่อยนะ
ดี
พวกเราแพ้อย่างเป็นธรรมแล้ว
เทสนามออกไปเลย
พวกนั้น คือเพื่อนพวกเจ้าใช่ไหม
อ๋อ
ไม่รู้จะพูดอะไรต่อ
วันที่ฝีมือข้าไม่สู้พวกเจ้า หวังว่าจะพบกันใหม่ อ๋อ อ๋อ
ใช้ได้นี่เจ้าอ้วน เอาชนะได้ด้วย
เออ โชคดีที่เสียงเสียงช่วยได้ทันเวลา
ข้าว่าเป็นความรู้ใจของพวกเจ้ามากกว่า หลงหลงเจ้า
ชงเก่ง
ชมจะเข้ม
เอ๊ะเจ้าอ้วนบอกข้าหน่อยสิ เจ้าชนะได้ยังไง
ที่จริงน่ะตอนที่ลอดผ่านม่านน้ำของพวกเขาข้าใช้ม่านน้ำกับปีกพญาหงส์เหินเวหาใช้กระดูกวิญญาณแขนขวาปะทุพลังเพลิงออกมาสองสาย
มิน่าสองพี่น้องถึงหน้าแดงก่ำไม่หายตลอดการแข่ง เพราะพลังเพลิงเข้าสู่กายจนลมปราณบาดเจ็บนี่เอง
ใช่พอพวกเขาประสานวิญญาณยุทธพลังนี้ย่อมปะทุตามออกมา สุดท้ายข้าต้านการประสานของพวกเขาไม่ไหว แต่ว่า พวกเขาก็ใช้ประสานวิญญาณยุทธต่อไม่ได้ ข้าก็เลยชนะไง
ข้าเห็นเจ้าใช้ไม้แข็งปะทะยังด่าว่าเจ้าโง่ ข้าคงเข้าใจผิด
เออ เออไม่ใช่อย่างนั้นหรอก ข้าคิดว่าแบบนั้นหล่อดีก็เลยทำน่ะ
แย่น้องแผ่นไปแล้ว
นั้นเข้าไปแค่พลั้งมือหรอก
งั้นต่อไปต้องพลั้งมือบ่อยๆนะ
โอ้ยการประลองวันนี้ถ้าไม่ใช่เพราะข้ากับเซียงเซียงบินได้ทั้งคู่เกรงว่าต้องแพ้แน่นอน
ถ้าเจอสัตว์วิญญาณสมุทรโจมตีในทะเล พวกเราหลายคนบินไม่ได้จะทำยังไง
เออว่ะเนาะ ก็กินกินนั้นของ
ไปสนามประมูลสักรอบแล้ว
แล้วก็บินหนี
ทำไมต้องไปสนามประมูล
หาของอ่ะ
หรอ
อ๋อ
ที่ดำน้ำหมดทางออกซิเจน
ลูกพี่ใต้ พาเจ้าอ้วนกลับไปพักเถอะ
เล่นดำ
หลงหลงเสี่ยวอ้าว พวกเราก็ไปดูสนามประมูลกันหน่อย
หาของหายาก
เอาลงลงไปด้วยนะว่าลงลงเป็นคลัง
ใช่
แล้วก็สามารถสกรีนพวกอะไรอย่างนี้ได้
ยินดีต้อนรับเข้าสู่สนามประมูลทะเลลึก เฮ้ย
โอ้โห
อาจจะมีไข่มุกที่สามารถ
ยังมีราคา
คน
หายใจ
ที่สูงกว่านี้อีก
นี้อีกแล้วคนนี้มาอีกแล้วไอ้นี่เดินทางประมวลไปเนี่ย
อาจจะมีไข่มุกที่สามารถทำให้หายใจในน้ำได้หรือเปล่า
เออ
ตกลงขาย
นี่แหละอันถัดไปนี่แหละ
ต่อไปของประมูลชิ้นนี้เป็นอุปกรณ์พูดชิ้นหนึ่งที่หายากมากๆ
อะไรอ่ะ
สามารถ รับการโจมตี ในระดับสัตว์วิญญาณร้อยปี
ว้าว
ร้อยปี
โอ้โ
โอ้โ
ร้อยปีมันก็
ห
ห
ไม่ค่อยเยอะหรือเปล่า
โอ้โหงา
ระยิบระยับ
เนาะ
มมากโอ้โห สะดุดตา
สวยเหลือเกิน
เอาไม่ให้ดูด้วยซะงั้นนะ
แล้วตอน อ้าว